สวัสดีครับ วันนี้ผมเลิกเรียนแล้วครับ ใช่ครับ ผมเลิกเรียนแล้วครับ ผมได้นมหนักมากครับ ผมยกแทบไม่ไหวเลยครับ ขาพลิกแล้วครับ มาแล้วครับ มารับ ยูทูบเบอร์ชื่อดังแล้วครับนี่ชื่อน้องใจครับ
ทำไมพี่กาย ทำไมแม่มารับพี่กายก่อนอ่ะ ไหนบอกว่ารับพร้อมไปเสร็จเลยค่ะแม่
พี่กายก็บอกว่า ผมก็ตรวจ
น้องกายไม่ตรวจอะไร
แต่เพื่อนสนิทพี่กายไม่อยู่หัวพี่ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนกรแก้วมณีนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วครับที่ผมไปโรงเรียนครับ
ได้นมนะคะแล้วก็ได้แฟน
ตอนนี้ผมกลับมาแล้วเนี่ยครับ ได้ของมาเต็มเลยครับ
ของน้องไก่
อย่างแรกนะครับคือ
อันนี้ของน้องไก่
อันนี้ครับนี่ของน้องไกด์ให้น้องไกด์แนะนำเอง
อันนี้ คือของน้องไก่น้องไก่เพิ่งทำนะคะ ทำนานแล้วอันนี้คุณครูทำ
น้องไกด์รับพวกคุณมาคนละหนึ่งลังครับ
คนละหนึ่งลอง
เนี่ยครับเดี๋ยวผมให้ดูเดี๋ยวผมเต้า
ของน้องไก่เป็นถุงค่ะ
เนี่ยครับ เนี่ยครับนมหนึ่งลัง
ของน้องไก่เป็นถุง
แล้วก็อันนี้ด้วยครับ
วันนี้เราไปแล้วโรงเรียนได้แค่ครึ่งวัน กลับมาแล้วจ้าเพิ่งไปไม่จริงแม่เพิ่งไปหลา
เลิกตี 11 11 ครึ่งนาทีครับตี 11:30ครับ เนี่ยครับได้ของมาเยอะเลยเดี๋ยวผมมีอะไรจะให้ดู ที่ผมตรวจโควิดนะครับ คือผมไม่ติดครับ แต่ผมตรวจน้ำลายครับ ด้วยการถือถุงแล้วก็เปิดปากถุงแล้วก็ตุ้ยลงไปครับ
น้องไก่ก็ถุยน้ำลายค่ะน้องไก่ไม่ต้องทำอะไรเลยน้องไก่แค่เอาไปให้เขา
นี่ครับ
สองอันแล้วก็เขาก็เอาทิ้งไปและก็เสร็จค่ะไม่ต้องทำอะไรเลย
นี่ครับ ของน้องไกด์ครับ การบ้านน้องไกด์ที่ต้องทำ
เจ็บไหมคะ วันนี้ตรวจโควิดเจ็บไหมคะ
น้องไก่ไม่ได้ตรวจค่ะแค่ให้เขาเองก็เสร็จ
นั่นแหละค่ะพี่กายเจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บครับ แต่ถ้าเป็นแยงจมูกอาจจะมันรู้สึกเจ็บๆหน่อยนิดนึงนะครับ ครั้งแรก